สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับครูออย ในเล่มสีส้มเหมือนเดิม แต่สระที่เราจะเจอในวันนี้ จะเป็นสระตัวนี้ ตัวเดิมเลยลูก คือมันกลับหัวใช่ไหม สระอู สระอูหน้าที่แล้วหน้าที่สองที่เป็นรูปแพนกวินมันก็เป็นสระอูเหมือนกันใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นหน้าที่สามมันก็เป็นสระอูเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลูกมาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ กับคุณครู เด็กๆดูนะคะ ในหน้าที่3แบบฝึกหัดอันนี้ง่ายๆเลยลูกเด็กๆทำได้อยู่แล้ว เขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนตามรอยเส้นปะ เด็กๆเขียนไปได้เลยตามรอยเส้นปะ เราอยู่อนุบาล2แล้วนะ เวลาเขียนตามรอยเส้นปะอย่าให้ออกอะไรลูก อย่าให้ออกนอกเส้นคำแรกที่เด็กๆจะต้องเขียนเส้นปะอ่านตามคุณครู คอควายสระอู อ่านว่าคออู คู ตัวต่อไป จอจานสระอู อ่านว่าจออู จู คำต่อไป งองูสระอู อ่านว่างออู งู คำต่อไป ดอเด็กสระอู อ่านว่าดออู ดู ตัวถัดไป ปอปลาสระอู อ่านว่าปออู ปู เวลาเด็กๆเขียนตามรอยเส้นปะ ลูกเขียนไปด้วย แล้วก็อ่านไปด้วย เขียนคออูคูก็อ่านคออูคูไปด้วย ท่องไปด้วย ไปทีละตัว มันมีทั้งหมด4คำ เราก็จะท่องไปทั้งหมด4ตัว 4คำ ท่องมาเลย จออูจูก็จออูจู จออูจู จออูจู งออูงูก็งออูงออูงูไปเรื่อยๆเลยลูก เพื่อที่เราจะได้จำได้ว่าสระตรงนี้มันคือสระอู แต่หน้านี้มันไม่มีระบายสีใช่ไหมลูก ถ้าไม่มีระบายสี หนูไม่ต้องระบายสีนะลูกหน้านี้ พอเขียนตามรอยเส้นปะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูหน้าถัดไปกันนะ หน้าถัดไปในหน้านี้คือหน้าที่4 เขาจะให้ลูกโยงเส้นให้ตรงกับคำ ดูคำแรกเขาให้งออูงูมา ตัวไหนล่ะที่เป็นงู ก็ให้ลูกโยงไปหา งออู งู คำต่อไปหออู หู อันไหนล่ะ หู ลูกก็โยงมาให้ตรงกับหออู อุ๊ยครูโยงไม่ถนัดแป๊บนึงนะลูก หออู หู และคำต่อไปคือปออู ปู เด็กๆก็โยงมา ให้ตรงเลยลูก ให้ตรงคำว่า ปออู ปู เมื่อลูกโยงเสร็จแล้ว
วรามร
พอลูกโยงเส้นเสร็จใช่ไหม มันก็จะเหลือรูปภาพ3 รูปนี้
ประกายจี๊ด
เขาก็จะให้ลูกระบายสีให้สวยงาม
เอกวี
ทำได้ไหมลูก ถ้าทำได้แล้วมาเจอกับครูออยใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เอกวีก็ต่ำ